อันนี้เรามาทำอะไรครับลูกพี่
จัก บอกว่าล่มหัวหามันยังออกนี่ แม่นบ่
แมนครับ
ล่มหัวออกจากนี่เตี๋ย
แมนครับผม
จากสันนิษฐานมานะครับพี่น้อง คิดว่าตัวนี้รั่วนะครับลูกยางรั่วนะครับ ก็เลยพังตัวนี้เลย อันนี้ครั้งแรกนะครับครั้งแรกครั้งแรก ยังไม่เคยซ่อมเองนะครับอันนี้ครั้งแรก จัดเองเลย ถูกต้องป่ะเนี่ย เขาคิดว่าล่มไหนจะเบิดแล้วแหละ ลมมันออกใกล้ที่เบิดอะไรเนี่ย ทายมันเห็นคนในที่เมืองบรรยากาศในที่ลูกพี่มันทายไม่ขีดนั่นไงมันทายรอบๆนะนี่
<laughs>
ว่าได้ลงติ๊กต็อกนี่นี่ มามาพี่น้องซ่อมเองครับผม ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรเนี่ย แต่รู้ว่าลมออกจากตรงนี้นะครับ ประเด็นแรกที่ซ่อมเองนะครับพี่ครับพี่น้องซ่อมเองคือ ถ้าซ่อมมหายผมจะเปลี่ยนนี่ครับยังเอื่นสร้างศูนย์มากนะครับ เท่านั้นตัว ใช่ไหม
แมนถูกต้องแน่นอน
ฮะ ถ้าซ่อมถ้าซ่อมไม่หายนะครับ ผมก็จะเอาไปศูนย์นะครับให้ศูนย์มาดูให้ อันนี้เราทดลองยาก่อนนะครับผม พูดง่ายคือหนูลองยาก่อนนะครับ นี่อย่างมันคือมีลมอยู่สุขหัวโหลดวะ แปลกว่ะ เอาไปเฮ็ดหยังพี่น้อง ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกนะครับเนี่ย สาย Hino นะครับท่านใดรู้นะครับว่า นี่ตัวน้อยๆสี่ตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่รู้ว่าลมออกจากตรงนี้มันรั่วออกจากตรงนี้นะครับ นี่อย่างลมไม่ได้นะ แม่นบ่เนี่ย ฮะ มันคือมีลมทุกสายเลยว่ะ เฮ้ย สมใจไว้แบบนี้ จักไปเห็นยัง
แมนบ่
ฮะ
แมนบ่
ลมออกจากนี่แท้ที
แมน
ลุงน้องบอกว่าลมออกจากตรงนี้ว่าท่าน แต่ว่ามันก็ออกจากนี่แล้ว เอาเหมือนของแท้มันนี่ มาห้อง มาพี่น้อง ผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับเนี่ยนี่ ตัวนี้ปัจแจยังไม่มีหรอก ไม่ใช่คิด เบอร์ไหนเบอร์ที่สองวะ แมนแถตัว
แมนแท้ครับ
ใครรู้ว่าเอาไว้ทำอะไรบ้างตัวนี้เนี่ย นี่ตัวนี้ช่างช่างสอบถามช่างหน่อยนะครับ แต่ลมมันรั่วออกจากตรงนี้เลยนี่ แก้ไขยังไงนี่ พอแล้วผมไปหาหมอ